ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่ทำงานทุกๆท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับป้อมคนหลังคันครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี กวาง เอฟ ซี ป่าด้วยนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปกวางเช่นเคยนะครับก็ช่วงนี้เข้าฤดูกวางผมก็ จะตั้งกวางเยอะกลัวโต๊ะป่าเป็นพิเศษครับเนาะก็ติดตาม ชมโต๊ะป่าติดตามชมกวางก็ ฝากถึงสองคลิปถึงสองผลงานครับผมเนาะก็ ก่อนอื่นผมไปใจกวางมาแล้ววันนี้ พอดีผมมาได้กล้องเป็นตัวเพราะว่าหนทางมันลำบากครับกำกล้องกล้องมันสั่นครับเวลาไปใจกวางขี่รถอย่างมันยากครับไหนจะไม่เศร้าไหนจะกล้องขากล้องอย่างไรครับก็วันนี้ไปใจมาแล้ว นี่ กวางที่ผมได้วันนี้ก็ หนึ่งวันนะครับก็ได้ประมาณนี้กูเตือจะได้นักกว่านี้ครับ กูเตือได้กึ่งให้ครับ พอดีกล้วยมันเริ่มมดแล้วฝนก็มาใครตกไปครับ เรามาดูกวางกันเดี๋ยวผมจะทอล์กพอ ไปตี ร่มร่มหน่อย นะครับ โอ้ที่ได้ไว้วันนี้ กดกวางน้อยครับผมที่ได้ในวันนี้ นะครับ ทีนี้กวางชนหมากกี้ดงเนี่ยครับนะครับเอ้ากี้ดงหัวใหญ่แต่แต่เขาสั้นครับ อย่างนี้ครับ มีปอกกวางแซมอย่างเงี้ยครับ แซมแซมเขาสั้นๆ นะครับ หนึ่งเจ้าครับก็พอได้อยู่ครับ อยู่ประมาณประมาณ ร้อยน่าจะถึงอยู่ครับ ร้อยตัว กวาง มาให้แบบนี้ก็ได้ครับบอก มาให้ดีเลย ตัวใหญ่เขา โอ้นี่ก็ขี้ดงครับนะ ขี้ดง ก้นแดงครับ แต่เขาสั้น นี่ก็ นี่ก็ได้มาตัวมาเจ้าเนี่ยก็บะปองงามครับหัวหมอก ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่แต่หัวหมอก ตามตัวกวางมาให้ดีหมอกเล่นได้เจ้านี้ได้นิ่มตัวครับเนี่ย นะครับ นี่ก็งามอยู่ครับวงหน้ากว้างอยู่ครับเนาะ สายกันยาวอยู่ ตัวนี้ก็ขึ้นอ้อยได้อยู่ครับ ขึ้นอ้อยได้อยู่ เอาละครับก็เดี๋ยวมาพอกวางที่ผมได้ในวันนี้เออได้ในวันนี้ว่ะผมตั้งมาได้สี่ห้าเจ้าครับ เนี่ยครับ นะครับย่ำมาเต็มเป๊ะแต่เลยครับสี่ห้าเจ้านี่ <laughs> เนี่ยครับ เยอะมากเยอะมากครับ <laughs> นะครับส่วนกวางมีเขาผมก็จะขังไว้ตีครับ นะครับ ถ้าขังไว้ตัวกันนะครับมันจะไปหนีบกวางน้อยหมดครับ นะครับกวางมีเขา ถ้าขังไว้ตัวกันนะครับมันจะไปหนีบกวางไหนลุ่มเขาตายหมดนะครับกวางมีเขา แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ชมกวางที่ผม ขับขึ้นอ้อยของผมนี้นะครับ เอ๊ะบอกว่าไม่จิไม่พันผมนี้ไหน นะครับ กวางที่ผมคัดขึ้นอ้อยของตรงนี้ครับ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ได้ไม่เจ้านะครับ ให้ดีนะครับ สะดุ้งหลัก โอ้ยสะดุ้งอ่ะอันนี้ได้ตะวาครับ นี่ได้ตะวาครับตัวนี้ประกาศขายในเฟซด้วยครับเด้อถ้าใคร ใครอยากได้กวางจะได้ครับผมจะประกาศขายลงเฟซแล้วให้ท่านเข้ามาดูที่เฟซว่ากวาง ตัวใหญ่หมกใดขนาดหมกใด อันนี้ตั้งได้แต่ว่าครับประกาศขายในเฟซครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีแฮม ไส้ใหญ่ นี่แฮมตั้งให้ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวที่หนึ่ง กวางไส้บะให้แบบนี้นะครับนี่ แต่ว่างามก็มาให้แบบนี้นะครับ ตัวที่สอง นี่ก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับกวาง นะครับ กวางตั้ง กวางหอกนี่ผมจะจะตั้งคนเดียวครับกวางร้อยหลวงครับเนาะ นี่ไซส์เล็กครับประมาณ สองจุดสี่ นะครับ ปลายก็จะยาวหน่อยให้ดีนะครับ ตรงหักตรงดำ ก็เขาป้อมปอเงาครับป้อมปอเงา นี่ก็ไส้น้อยเหมือนกันครับ ไส้เล็กประมาณ สองจุดสองจุดสี่ อาจจะถึงดี จนแถวบ้านครับบ้านผมไม่ได้เล่นกวางใหญ่ครับ งามๆกวางงามๆก็จะเขียมกู้หน่อย นี่ก็แฮมตัว ก็ไส้เล็ก ไส้เล็ก สองจุดสาม <laughs> น้อยๆครับเพียไม่กูจนก็จนตัวน้อยๆนะ ก็กวางในอ้อมที่ผมได้คัดขึ้นครับใส่ไปไง จะให้ดู กวางในอ้อม ก็มีอยู่ตากแดดกวางตากแดด แบบนี้ครับเนี่ย ตรงในออมครับผม พูดถึงจะขายก็ขายอยู่สาวสามสิบก็ขายครับ ถ้าเข้าไปถามในเฟซพอรูปพออย่างครับเนาะ นะครับมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดประมาณนี้ นะครับแม่นหมดเลย คือว่าลักษณะมันพอแต่ใดผมก็เอาขึ้นอ้อยครับ ก็มีอยู่ประมาณสักสาวสาวป่ายได้อยู่ครับสาวป่ายน่าจะเป็นอยู่ นี่ก็แย่ครับมันตัวน้อยครับมันขึ้นมาได้ครับ นะ ตัวน้อย แต่ปลายมันให้มันดีนะ ตัวน้อยใส่สองจุดสามหัวแต่ ครับจะได้ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ มาชมกวางผมที่ผมตั้งได้อยู่ประมาณ สี่ห้า วันครับก็จะได้กดติดตามผมตัวให้กำลังใจผมด้วยแล้วคลิปต่อไปจะได้กวางงามก็งามจะได้ ติดตามชมกันต่อไปครับ สวัสดีครับ